สวัสดีครับนักเรียน นะครับครูก็จะมา ทำการ สอนงานที่หนึ่งนะครับเราได้ติดตั้งอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นสิ่งที่เราจะฝึกกันในใบงานที่เขียนไว้นะครับก็คือ ทำการ สร้างบ่อหลอมละลายกับชิ้นงาน นะครับอันนี้เดี๋ยวครูจะ เชื่อมแล้วก็สร้างบ่อหลอมละลายให้เราดู ว่าเป็นแบบไหนยังไงนะครับก็คือครูสาธิตได้ดูก่อนนะครับเดี๋ยวครูก็ จะทำการ สร้างบ่อหลอมละลายก็คือพูดง่ายๆก็คือปรับเปลวได้ นะครับแล้วก็ทำการสร้างบ่อหลอมละลายหรือ ไล่น้ำเหล็ก นะที่เขาเรียกกัน นะครับที่ถูกต้องแล้วก็ที่ผิดวิธีเป็นแบบไหนยังไงบ้างโอเคไหมครับ ดังนั้นให้เราดูสังเกตนะครับหลักแรกเลยไปอย่างไวนะครับ คือหนึ่ง เปิดอะซิทิลีนหลังมือสัมผัสแบบนี้ แล้วก็ติดติดไฟ บิดติดไฟ แล้วก็ ปรับ การตั้งเปลวเป็นเปลวที่สองโอเคนะครับ เป็นเปลวนวลๆใสๆวาวๆแบบนี้ โอเคนะครับ ดังนั้น ปลายเปลว ปลายเปลวกับชิ้นงานของเรา ต้องอยู่ขนานครับขนานอย่างนี้นะครับ ดังนั้น องค์ประกอบของการเชื่อมแก๊สก็คล้ายๆงานเชื่อมไฟฟ้า นะครับก็คือมีมุมมีองศา ความเร็วการเคลื่อนที่ใช่ไหมครับแล้วก็ระยะห่างใช่ไหมครับ ดังนั้นอันนี้เหมือนกัน แก๊สนะครับก็คือถ้าเราอยากให้ร้อนก็คือบิดบิดบางนี้ ถ้าเราอยากควบคุมให้ร้อนน้อยก็เอียงเอียงมาแบบนี้ โอเคนะครับ ดังนั้น ครู จะ ใช้ปลายเปลวเนี่ยจี้ ลงในชิ้นงาน ระยะห่างจากปลายเปลวกับชิ้นงานเนี่ยประมาณประมาณตรงปลาย ถ้าวัดจากหัวทิศก็ประมาณห้ามิล เราจะเห็นน้ำใสๆวาวๆใส่แว่นดูนะจะเห็นนะครับเอาดูดู อาร์คไป เอามือประคองปลายเป็นแนวยาวแบบนี้นะครับ บิดบิดอย่างนี้นะขนานกันแล้วก็บิดบิดลงมาเอามือประคองอย่างนี้ก็ได้ อาร์คมาบิดบิดอาร์คมา จี้ไปจะเห็นน้ำใสๆวาวๆ จี้ไปจี้ไป ปึ๊บเห็นไหมครับเห็นเห็นไหมครับ เห็นไหมครับน้ำใสวาวๆเห็นไหมครับนี่นะครับแล้วก็เลื่อนมา เลื่อนมาเลื่อนมา ตามแนวทิศทางนะครับเลื่อนซ้ายขวาแบบนี้ แบบนี้ เลื่อนมา เห็นไหมเห็นไหมเห็นน้ำโลหะไหมครับ เห็นไหมเห็นไหม ถ้าเราจี้นานเกินไปทะลุเห็นไหม เห็นไหมครับ ถ้าจี้บิดทะลุ ถ้าควบคุมไม่ให้ทะลุก็ต้องบิดลงมานี้ เห็นไหมครับ อันนี้ครับ ทะลุอ่าเดี๋ยวครูปิดปิดก่อนปรับเป็นเปลวที่สามแล้วก็ปิด แล้วก็เปิดตรงนี้ ถ้าจี้นานเกินไป ทะลุ แบบนี้ เห็นไหม ดังนั้น การควบคุม การปรับเปลว มือครูไปโดนวาล์วก็เปลี่ยน นะครับครูครูตั้งใจนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวครูดูครูสาธิตให้ดูว่าถูกต้องไม่ถูกต้องอันนี้คือครูบิดมานะครับดังนั้นเอามาใหม่ ปรับเปลว ตั้งเปลว บิด ไหวๆ เป็นเปลวแบบนี้เปลวที่สอง โอเคนะครับจี้ไป ให้ขนาน ตั้งตั้งท่าให้ได้นะครับ ตั้งท่าให้ได้ของเรา บิด นี้บิด บิดมา ขนานแล้วก็บิดบิดลงมือประคอง แล้วก็ จี้ไปปลายเปลวควบคุมไม่ได้นะครับจะเห็นน้ำใสๆวาวๆเห็นไหมครับ เลื่อนมาบิดบิดไปถ้าเลื่อนไปบิดไป เลื่อนไปบิดบิดเลื่อนมาเลื่อนมา เลื่อนมาเรื่อยเคลื่อนมาเรื่อย เห็นน้ำใสๆไหมครับเลื่อนมา เลื่อนมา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  เลื่อนมาเลื่อนมาเลื่อนมาเรื่อย ตามแนวทิศทางนะครับแนวเปลว เลื่อนมาเรื่อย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  ใสๆเราเคลื่อนที่ไป จนสุด จนจบแนว แต่เราไม่เชื่อมสุดเลยประมาณสักหนึ่งเซน ประมาณสักหนึ่งเซน แล้วก็ค่อยๆยกแบบนี้ นะครับแล้วค่อยยกยกมา ได้ไม่ได้ ดูจากการหลอมละลายด้านหลังมีการซึมลึกหรือเปล่านะครับไอ้ที่เป็นรู เป็นรูไม่ใช่ปัญหานะครับสามารถปะได้เดี๋ยวครูปะให้ดูโอเคไหมครับ ดังนั้น เคลื่อนที่ ให้ต่อเนื่องสม่ำเสมอกัน นะครับยาวไปตลอดทั้งแนว ให้ให้มันเคลื่อนที่พร้อมกันนะครับปิดก็คือเราปรับเป็นเปลวที่สามแล้วปิดโอเคนะครับ ไม่ได้นะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิควิธีของการเชื่อมแก๊สแต่เชื่อมอาร์กอนไม่เกิดการระเบิดตรงนี้นะครับอาร์กอนมันแท็บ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 มันก็โอเคหลอมละลายวับวับวับมันใช้ถังสเตนโอเคนะครับตาปลาเอาดูดูไหมโอเคนะครับตาปลาเอาดูดูไหม หลอมละลายบิดบิดให้เป็นอย่างนี้นะครับบิดบิดลงไป จี้ไป ให้มันหลอมละลายก่อนอย่างนี้นะครับเนี่ย เกิดการระเบิดเนี่ยก็คือเราบิดไม่บิดนะครับก็คืออยู่งี้เลย อาร์คไป ปึ๊บ ให้หลอมละลายบิดบิดลงมาหลอมละลาย ให้หลอมละลายก่อนเนี่ยเนี่ยให้หลอมละลาย บนชิ้นงานก่อนเนี่ยหลอมละลาย แล้วก็ทำการ เติม เนี่ยเนี่ยเห็นน้ำโลหะไหมครับ นี่นะครับเห็นเห็นไหม ใสๆแล้วก็เติม เติม เติมไป เติมอย่างเงี้ยเติมเติมไปเรื่อยๆระยะให้ได้เติมซ้ำๆกันนะครับไม่เดินไวนะครับ ซ้ำๆกันที่เดิมอ่ะเนี่ยเนี่ยอย่างนี้เลย เลื่อนมาเลื่อนไปข้างหน้า คล้ายๆระบายสีอ่ะ ไปเรื่อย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 อย่างเงี้ย การซึมไม่ซึมเนี่ยมันจะเห็นประกายคล้ายๆไฟเย็นนะครับจะเห็นประกายไฟ เรื่อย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 จน จนปลาย จนจบ ทำมันสุด เอาให้สุดให้หมดให้จนจบเลย โอเคนะครับอันนี้ก็คือจนจนจบ จบปุ๊บ ถ้ามันหมดมันจบเงี้ย วิธีการต่อหรือเชื่อมนะครับถ้าสมมติว่ามันจับไม่ได้แล้วประหยัดนะครับก็คือ เอาชิ้นที่หนึ่งกับชิ้นที่สองเนี่ย มาต่อแบบนี้ได้นะเนี่ยเนี่ยมาต่อให้ดู หนึ่งสองเนี่ยมาต่อแบบนี้ได้ ต่อแนวเชื่อมมาเนี่ย หลอมละลายแล้วก็ต่อ อย่างนี้ได้แล้วมันก็เย็นตัวลง แบบนี้ นะครับ เย็นตัวเราเราเราก็หัก หักเหความร้อนตรงนี้ตรงปลาย ให้มัน เป็นงอเป็นมุมป้านอย่างนี้ แล้วเราก็มาเติม มาเติมมันตรงนี้ให้ให้มุมไม่ได้แล้วก็เติม โอเคไหมครับอันนี้ก็ เวลาปิดเราก็ปรับเป็นเปลวเปลวที่สาม เป็นเปลวที่สามนะครับเปิดอะเซทิลีน แล้วก็ปิดเข้าหาตัวแล้วก็คลายความร้อนตรงนี้ไป แล้วก็ทำการเอาเข็มแยง เฉียงทำความสะอาดตรงนี้ แล้วก็ตะไบ แล้วก็ปิดระบบตรงนี้ ก็เป็นนั้นว่าจบเสร็จสิ้น การเชื่อม โอเคไหมครับ ยากไหม <laughs> เนี่ยมันจะออกมาเป็น แล้วก็เปิดเปิดความร้อนนิดนึง แล้วก็มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเนี่ย มีการซึมลึกหลอมตลอดทั้งแนวเนี่ย นะครับถือว่าโอเคเขาถือว่าผ่าน